สวัสดีทุกท่านด้วยกลับมากับ Headshot นะครับ วันนี้มีโหมดใหม่เข้า พี เค ครับ ก็คือ อ่า อยู่ในนี้ครับ สมรภูมิชลมุน แล้วก็ Battle หัวโต อ่า ไปดูกันเลยดีกว่าว่าเป็นยังไงครับผม หานานอยู่นะ ก็เป็นแบบ สี่สี่ แต่ว่าจะต่างตรงที่ถ้ายิงศัตรูได้แล้วหัวจะโต แล้วก็พลังโจมตีจะเพิ่มขึ้น ห้า เท่าตามนั้นนะครับ ที่ผมไปอ่านมาที่โรดโพสต์นะ แมปก็จะเป็นแบบ สี่สี่ นะครับ แบบนี้ ยิงศัตรูได้หัวจะโตนะครับ เป็นแบบนั้น โอ้ทำไมแหลก เดี๋ยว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 อย่าแหลกสิ โอ้ ให้ผมยิงบ้างสิเอ้ย โดน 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 เมื่อกี้โดน โดน เต็มเต็ม เมื่อกี้เต็มเต็ม เฮ้ย แย่งยิงกันหมดเลยอะไรวะ โอ้ย อาร์ พี จี มา อาร์ พี จี มา โอ้โห โอ้ย โอ้โห ระเบิดเยอะไปนะ เอื้อ ตายแล้ว ตายแล้ว เดี๋ยวยังไม่ได้ยิงสักตัวเลยเนี่ย อะไรวะ โอ้โห โอ้ย ตายแล้ว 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 นี่ โดนไหม โดนไหม โอ้ ให้ผมยิงบ้างสิ โอ้โห ตายแล้ว อะไรเนี่ย นี่ไง โดน นี่ เอื้อ โอ้โห เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ยังไม่ได้ยิงใครเลย เดี๋ยว เดี๋ยว นี่ ไม่ตายอีก ไม่ตายอีก โอ้โห จะโหดกันไปไหนเนี่ย จะโหดกันไปไหนเนี่ย ฮะ โอ้ ตายแล้ว ตายแล้ว ไม่ อย่ายิงกู โอ้ยโอ้ย อาร์ พี จี โอ้โห เต็ม เต็มตีนเลย นี่ นี่ ไม่โดน ไม่โดน โดนแล้ว โอ้โห หัวโต หัวโตแล้ว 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 เป็นเป้าแล้ว ตอนนี้ เป็นเป้าแล้ว นี่ โดนอีกหนึ่ง อื้อหือ นี่ โดน โอ้โห โคตรโต ตอนนี้โคตรโต บอกเลยโคตรโต นี่ได้เลย หัวโตแล้วไม่ดีอย่างหนึ่งแม่งมองไม่เห็นศัตรู <laughs> ใช่ไหมมันมองไม่เห็นศัตรูจริงๆหัวโตแล้วแม่งมองไม่เห็นศัตรูเลยครับโอ้ตายแล้วตายแล้วเอือ เป็นเป้าไม่พอมองศัตรูไม่เห็นด้วย เย่โอ้ยโอ้ย sniper sniper ตรงไหน นี่ sniper เหรอ sniper เหรอ เหมือนกันโว้ย โอ้ยมีพยาบาลมีพยาบาล เฮ้ยไม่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 อย่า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 ทำอย่างนั้น เอื้อโดนระเบิดตาย โอ้โดนถังระเบิดใส่ อ้าวหาย เอ้ยอะไรวะ เดี๋ยว เดี๋ยวไปไหน ไปไหน เออเออเออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงจะเอาไงมึงจะเอายังไงเออโอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนโดนโอ้โหยิงกระหน่ำยิง โอ้ยมีมีคนกดใช้พยาบาลขอบคุณมาก reload อยู่ reload อยู่เร็วๆกูจะยิงเออนั่นแหละ โอ้ กูจะ reload เสร็จ sniper เอาซะงั้น ปืนแรงอย่างวะ เดี๋ยวนะ นี่แน่ โดนไหม โดนอยู่มั้ง วิ่งกันโคตรไวเลยอัพรองเท้ามาเวลอะไรกันมาวะเนี่ย เอ้ยไม่รู้แล้วกูปาอย่างเดียวเออ โอ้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 ตายแล้วตายแล้ว เอื้อไม่โดนโอ้โหวิ่งไวกันจัง ถังระเบิดอยู่ตรงนั้นน่ะยิงก่อนเอาไม่ไปแล้วไปแล้วมันไปแล้วอ่ะอืม เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมันเปลี่ยนที่กำบังมันเปลี่ยนที่กำบังกูต้องอ้าวซะงั้นเดี๋ยว โอ้กูยิงไปมั่วๆแล้วกันกูไม่รู้แล้วอ่ะ โอ้โห ไวกันชิบหาย <laughs> ได้เจ็ดตัวเองอะไรวะ อ่ะก็ประมาณนี้สำหรับ battle หัวโตนะครับก็เรียกเสียงฮาได้หนึ่งโหมด ทำให้ พี เค ไม่เครียดกันเลย เห็นหัวโตๆนี่กูขำแล้วไม่ต้องยิง <laughs> ครับก็ใครจะเล่นก็โหลดมาเล่นกันได้นะครับสำหรับ Headshot เกมฟรีนะครับอ่าตอนนี้ขอลาไปก่อนครับ Goodbye.